สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษา เครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็น Isuzu d-max ปี 05 06 07 ประมาณนี้นะฮะกับคันนี้เป็นกล่องหน้าเครื่องนะกล่องอยู่หน้าเครื่องแล้วปลั๊กหน้าเขาเรียกปลั๊กหน้านะอันนี้ปลั๊กหน้านะครับ ตัวนี้ปลั๊กหน้าปลั๊กข้างจะออกด้านข้างตรงนี้นะฮะ คันนี้ มีปัญหามานะฮะ FC ยกมาเลยนะคันนี้นะ ยกมาเลย เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ใส่รถลากมาที่อู่เลยนะสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการสตาร์ทไม่ติด เป็นยังไง อาการสตาร์ทไม่ติดดูสิ สตาร์ทเครื่องดู อ๋อแบตเริ่มจะหมดแล้วนะฮะกับคันนี้ FC ยกมานะฮะไปดูนะว่าคันนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูเบื้องต้นนะครับ คันนี้นะเปลี่ยนเซ็นเซอร์หน้าเครื่องมานะฮะ เซ็นเซอร์หน้าเครื่องตอนนี้นะเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ รับโทรศัพท์เสร็จแล้วมาดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวนี้เขาเรียก SCV valve นะฮะ นี่มองเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะ SCV valve ใหม่นะฮะเปลี่ยนมาแล้วนะชัดเจนนะครับ แล้วก็ อันนี้เขาเรียก ท้ายรางนะใหม่ไหมใหม่นะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีตรงไหนอีก ที่ FC นะ แล้วก็ เขาเรียกถังน้ำมันเชื้อเพลิง ยกลงมาล้างนะคันนี้ล้างมาแล้วนะทำมาแล้วแล้วก็ มีอะไรอีก กองโซล่านะเปลี่ยนแล้วนะครับ ทำมาหมดแล้วนะกับคันนี้แต่ไม่จบนะฮะ เขาลืมอะไรไปหรือเปล่านะฮะ คันนี้มาบอกกล่าวกันนะครับ มันจะมี ตัวนี้เขาเรียกเซนเซอร์ cmp นะ แล้วก็ตัวที่อยู่ตรงไดสตาร์ทเขาเรียก เซนเซอร์ crankshaft หรือว่า CKP นะฮะ ประมาณนี้นะ CKP ตัวนั้นไม่ทำงาน มันก็เป็นนะฮะ ทีนี้ ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วเราจะโยกตัวที่เปลี่ยนมาแล้วอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะ คือตัวนี้นะฮะนี่ผมดึงออกมาให้ดูเลย นะเอาไปใส่ ตรงในสตาร์ทนะหรือเซนเซอร์ CKP นะครับ แล้วเราจะนำตัวใหม่ที่สั่งมาอีกตัวหนึ่งนะมาใส่บนนี้นะครับ นะเราจะมาลองดูกันว่ามันจะติดไหมนะกับเคสนี้นะครับ การวิเคราะห์งานก็ประมาณนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวเดิมที่อยู่ตรงในสตาร์ทเขานะครับ นะแต่เราถอดออกมาใส่ด้านหน้านะฮะ ยังไม่ติดนะครับทีนี้ ตัวใหม่ เบิกห้างนะเบิกห้างตัวนี้ราคาแพงนะหลายพันนะบอกมาก่อนพันกว่าบาทไม่ต้องซื้อมานะครับร้อนนะฮะมันจะร้อนตัวเองนะฮะ นี่เลย นะจัดให้แท้เบิกห้างนะหลายพันนะครับผม นี่นะหน้าตาเขา นะครับ เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป น็อตเบอร์ 10ตัวเดียวถอดได้ง่ายนะ พันกว่าบาทจะซื้อนะครับผมเป็นปัญหาแน่นะร้อนตัวเองนะครับ ตายขึ้นมาเดี๋ยวมีเสียงเคกเสียงกาวไปมั่วซั่วไปหมดนะ เข็ดเถอะพอแล้วนะผมเป็นช่าง ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนไปซื้อมาเอง นะผม ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะสบายใจนะ สบายใจกว่านะครับ แนะนำเลยนะพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะเป็นของแท้นะห้ามซื้อของเทียมมานะครับ เกิดปัญหาแน่นอนนะฮะ ใส่เสร็จยัง ตัวนี้ใส่10 วิก็เสร็จแล้วนะ แป๊บเดียวนะฮะ ต้องขันให้แน่นก่อนนะครับ สายพานยังไม่ต้องตั้งนะเดี๋ยวเราทดสอบ การสตาร์ทก่อน แบตยังไม่ได้พ่วง แบตไม่ได้พ่วงเอาสตาร์ทดูเลย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อ๋อนะชัดเจนนะ แนะนำ เป็นแท้นะครับผม ติด ขึ้นมาแล้วนะกับวันนี้ นะครับ การวิเคราะห์ของเราคืออะไรที่เป็นอุปกรณ์ ที่แต่งนะฮะเสียบมานะ ดึงออกให้หมดก่อน เอารถ standard ก่อนนะครับ ใช้แบบ standard ก่อนนะ ถ้ารถติดดีแล้วเครื่องเดินนิ่งแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมที่จะใส่เข้าไปค่อยว่ากันนะเสียบเข้าไปถ้าเป็นปัญหาก็ดึงมันทิ้งซะ นะครับจะได้ไม่หลอนตัวเองนะ นี่นะจบแล้วนะคันนี้ เซ็นเซอร์ ckp นะด้านล่างนะเป็นปัญหานะ ตัวนี้เปลี่ยนง่ายถอดง่ายนะครับ ตัวนี้ cmp ถอดง่ายนะ ก็ไม่มีอะไรคันนี้จบงานนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในว่าไฟรูปเครื่องโชว์ไหม ไฟรูปเครื่องโชว์ไหม ฮะ
ไม่มีโชว์ครับ
ไม่มีโชว์นะ ไม่มีโชว์ เอาลองอ่านดูดิ อ่านโค้ดดูดิ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก่อนจะส่งงานนะต้องออกวิ่งก่อน เผื่ออุบิเหตุอย่างอื่นนะค่อยว่ากันนะครับ ติดแล้วนะรถนะเดินนิ่งนะครับ เดินนิ่งแล้วเดินนิ่งแล้ว ดับเครื่องตัดใหม่ครับ เฮ้ย โอ้ยมีเสียงเนี่ย เอาลองสตาร์ทใหม่อีกรอบเดี๋ยวให้รู้กัน สตาร์ท ชึ่งนะชึ่งนะ เอาถอดขั้วแบตออก สายพ่วงมีไหม สายพ่วงออกเอาออกอันนึงโอเคดับเครื่อง สตาร์ท มันช้าไป ช้าไปลองพ่วงดับเครื่อง ดับเครื่อง เอาพ่วงใหม่ อีกทีนึง คันนี้นะมีปัญหาที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับแบตเตอรี่และไดสตาร์ทด้วยนะระวังนะครับ รอบมันไม่ถึงนะรอบมันหมุนไม่พอมันเลยติดยากนะในความเร็วนี่รอบต้องประมาณ220ขึ้นนะ ถึงจะติดชึ่งเลยนะครับ อ่ะ อันนี้มันนิ่งแล้วเนาะ ถือว่านิ่งแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องแจ้ง FC นะ1แบตเตอรี่นะครับเบื้องต้นก่อน เอา แจ๋วแจ๋ว ขออีกทีขออีกที เอาคันนี้ โอ้ จบแน่นอนจบแน่นอนนะครับ อ่ะ อยากได้แรงๆนะแบตเตอรี่ดูนะแบตที่พ่วงนะครับ
นี่ครับใส่ทำไมครับผมทิ้งครับ
นี่อเมรอนอเมรอนนะชัดเจนนะ มี90แอมป์แรงๆเลยนะแต่ว่าแพงมากนะลูกหลายตังค์นะครับ ขอบอกว่าแพงนะแบตเตอรี่ตัวนี้รับประกันได้2 ปีนะ อีกรอบนี้ดับเครื่อง
ดูนะดูนะ
เอา นี่ชัดเจนนะครับ นี่ ของมีทดสอบทดลองนะอันนี้เป็นของเก่าที่เสียแล้วนะครับ นะ
เดี๋ยว
นี่นะคันนี้นะเราแนะนำแบตนะมาดูด้านในนะครับ ดูด้านในกัน นะ ชัดเจนนะรถติดเครื่องเสียงนะครับ จบแน่นอนถ้าใส่อเมรอนนะฮะจบแน่นอนนะครับ เราแนะนำเป็นแบต ตัวนี้ เป็น115นะฮะ115นะฮะชัดเจนนะครับ115นี่กี่แอมป์ เป็น90แอมป์นะตัวนี้ เราไม่แน่ใจนะว่ากี่แอมป์นะครับ ไม่มีบอกนะครับแต่ของเรามีบอกนะฮะมี90แอมป์นะชัดเจนนะ CCA 750สูงไหมสูงนะครับผม อันนี้ CCA ไม่มีบอกนะครับ นะ
ส่วนมากแบบน้ำมันจะไม่มี CCA บอก
แบบน้ำไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่
CCA ไม่ค่อยมีแล้วทำไมไม่บอกแอมป์ด้วยเล่า
ไม่บอก
ไอ้110นี่ที่เข้าใจกันนี่ไม่ใช่นะครับ110นี่เป็นรุ่นของมันนะครับ
ต้องถาม FB นะครับ FB ทำไมไม่ทำมา
อ้าวไม่รู้เหมือนกันนะ ให้ผมตีความหมายก็คือประมาณ70แอมป์นะลูกนี้นะ ชัดเจนนะครับ110ครับผม
SS
นะ แต่ว่าไม่ใช่แอมป์นะครับผม150ครับผม ไม่ใช่แอมป์นะครับผม มันเป็นรุ่นของมันนะ
โอ้ยเขาทำอยู่ อะไร
นี่ก่อนใส่แบตเตอรี่ตัดขั้วให้ลูกค้าหน่อย ติดตั้งเข้าไปแล้วแบตนะครับ เอา ทดสอบ โอ้ยทำไมมันไวขนาดนี้แบตมันแรงอย่างนี้นี่เองนะครับ ฟังเสียงนะชัดเจนนะขออีกรอบนึง ฟังเสียง รอบไดสตาร์ทนะเอ้า นะผมแนะนำ FC หลายครั้งแล้วนะครับบอกว่าแบตเตอรี่ ทำไมสตาร์ทลากยาวนะ ในรถความเร็วไม่มีอะไรมากครับ1ไดสตาร์ท2แบตนะครับ ผมให้พยายามเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนหาแบตแรงๆแอมป์เต็มๆนะฮะแต่ปัญหาที่เกิดเนี่ยจะน้อยมากนะฮะ นี่นะชัดเจนนะครับกับเคสนี้นะ จบงานนะพร้อมส่งงานนะครับให้ FC นะครับผมครับผม กับงานที่เราทำออกไปนะคันนี้มีอะไรบ้างนะก็มี เซ็นเซอร์นะแต่ตัวนี้อยู่ตรงในสตาร์ทนะครับ เปลี่ยนใหม่นะ เซ็นเซอร์แคร้งชาร์ฟนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะเปลี่ยนใหม่นะครับ ชัดเจนนะ ครับสำหรับคลิปที่เราทำออกไปนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับวันนี้นะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.